สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายดนัยณัฐ ช้างผึ้ง อายุ สิบสาม ปี รหัสพระอริยบุคคล หกหกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าแปด สี่ ครับ เข้ามาปฏิบัติในกลุ่มอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ใช้เวลาในการฝึกเพื่อยกระดับจิตเป็นพระโสดาบันทั้งสิ้น สิบเอ็ด วันครับ เบื้องต้นผมเป็นคนที่ศรัทธาองค์หลวงปู่ฤๅษีลิงดำอยู่แล้วครับ ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่เข้ามาฝึกปฏิบัติในกลุ่มอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ จึงขอเข้ามาฝึกปฏิบัติด้วยครับ ในการฝึกยกระดับจิตเป็นพระโสดาบันของผมนั้น ใช้การจับภาพพระขององค์หลวงปู่ฤๅษีลิงดำ ผมรักษาศีลห้ากับกรรมบถสิบ ควบคู่กับการภาวนานะมะพะทะ และการขอพระเมตตาขอพระบารมี กับขอขมาพระรัตนตรัยครับ ทำบ่อยๆครับ อาจมีลืมบ้างตอนแรก แต่ผมก็ตั้งสมาธิตั้งสติกลับมากำหนดจิตต่อครับ พอยกระดับจิตเป็นพระโสดาบันได้ จึงเพิ่มการกำหนดจิตไปนอนบนพระบนพระนิพพานทุกวันก่อนนอนครับ ผมขึ้นเป็นพระสกิทาคามีมรรควันที่ สิบ พฤศจิกายน ขึ้นพระสกิทาคามีผลวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ความรู้สึกของผมที่ได้ปฏิบัติคือใจนิ่งเบา มีสมาธิมากขึ้นครับ ไม่คิดเรื่องของคนอื่น ใจไม่วอกแวก เวลามีอะไรมากระทบใจ ก็ไม่รู้สึกโกรธครับ ขอกราบขอบคุณ สมเด็จองค์ปฐม หลวงปู่ฤๅษีลิงดำ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ และครูเบียร์ครับ กราบขอบพระคุณครับ